ยังไม่รู้เลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันที่เราก็ ออกเดินทาง ตามล่าหาความสุข จะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น <laughs> หลายครั้งหลายคราวนะคะ ครั้งแรกก็มือตะลุด
คนคนเดียวนี่แหละที่มันเกิด
ครั้งแรกก็มือตะลุดก้นขี้ถังงับนะคะ ครั้งที่สองก็กล้องเหีย
ไปละคนพี่
ตกสงสัยอยากได้กล้องใหม่เสร็จแล้วบุรก้นก็ได้
ไปดีไปดีเดี๋ยวค่อยๆไป
ไป
ไปน้ำทางมาใกล้
ไปไปจ้า
ค่อยไก่
ถ้ามืนกับมืนก่อนเด้อ ถ้าลื่นอ่ะ
แล้วจะมือตะลูดนะ วันนี้หิมะไม่ตกหรอกแต่ว่าถนนมันเป็น น้ำแข็งนะพี่น้องเบิ้ง มันทำให้เรามือตะลูดตะลาด
เดี๋ยวเลยถนนเป็นน้ำแข็งงานก็หมื่นตื้อตื้อ
เราจะต้องมีเด็กในเกิดนะคะแต่ไม่ใช่สมมติมีเด็กอยู่ โอ้ย ไม่ใช่แอนบ่แม่
เป็นแต่วินเทอร์
ก็เลยหัวซักกระเทียม ก้นขี้ถังมับ
ดีที่ว่าก้นลง
เอานี่แล้วเรามาถึงที่แล้วเอาตรงไหน เอาตรงไหนวะมา เที่ยวตรงไหน รูไหนอะ รูเดิมรูเนี้ยตรงนี้ไม่ต้องกลัวรถ เรามาตรงนี้รูนี้
เออสวยสวยสวย
การเดินทางเริ่มต้นขึ้นแล้ว ไปพี่น้องวันนี้จะพาพี่น้องไปดู <laughs> ไปเบิ่งหยังเฮ้ามือนี่
อีก 500 เมตร
บึงกวาง
ไปดูกวาง
ออกที่ทางออกที่สองของวงเวียน
อีก500 เมตร ออกทางออกที่สองของวงเวียน
ไปดูเรนเดียร์
วันนี้เราจะไปดูเรนเดียร์ โชเฟอร์คนเดิมค่ะ คนสวยคนเดิม คุณพี่อยู่ข้างหลังหนึ่งคนค่ะ
นั่นคุณพี่นั่นคุณพี่ใกล้
อาจุ่มมา
ไม่รู้จักไปกูม่วงเหรอไม่รู้จัก
อาจุ่มโอถึงว่ากำลังกินอยู่เลย
ไปกูม่วงเหรอไม่รู้จัก
เนี่ยเห็นไหม อยู่ในรถแล้วก็ข้างหน้าก็เป็นการเดินทาง มันโคตรเจ๋งเลย อุ้ยสวยงามมากค่ะ ถือว่าไม่เยลี่แต่เจ้าสวยงามมือนี้ ขอบคุณนะคะ
ทำไมแว่นเราขาวๆแบบนั้นน่ะ
ก็เป็นแว่นสีทองไม่ใช่นี่
ไม่ใช่มันเป็น reflex อะ reflex
แต่เฮาหน่อยๆในหน้า
เหลืออีก5 นาที เดี๋ยว 3.3 กิโลเมตรเลี้ยวซ้ายแต่อีกเนาะ อีก 3.1 อยู่ข้างหน้าเลยหรือเปล่า อีกตั้ง 3 กิโลจะเห็นไกลขนาดนี้เหรอ
วิวอะ
นี่ข้างหน้าอีกต่างหาก
เออ ดีโพดกล้องอุ้ยภูเขาเฮามองเห็นสวยงาม
2.2 2.1 กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายอีก 3 นาทีแล้วจะถึงละ 2 กิโลเมตร ถึงจะเลี้ยวซ้าย
สวยงาม
1.9 แล้ว
พวกเราเดินทางมาถึงแล้วนะคะ เฮาสิมาเบิงกวางลากเลื่อน แต่ว่าเรามาวันนี้ หิมะมันไม่ตก เรามาเดือนพฤศจิกา หิมะไม่ตก แต่ว่ามันก็มีน้ำแข็ง เกล็ดน้ำแข็ง หญ้าเหยอะเป็นน้ำแข็ง พูดกวางเรนเดียร์อยู่ข้างใน เยอะแยะไปหมด กวางเรนเดียร์นอน <laughs> คุณกวาง Hi, hi. Good morning.
Yes. Yes, yeah. Your name? Alena Pedersen? Is that your?
อันนี้ก็เป็นนะ เขาก็จำลองมาแบบบ้านเฮาแหละ เป็นบ้านของพวกสามี Hi. เขาก็มีการเผาอันนั้นก็เป็น
Did you
You are here for the tour?
order Today?
You want to?
Okay.
We have not started.
1 1?
Yes.
100. No problem. Okay. Come on in. It's not that warm in here, but the more people come in, the warmer it gets. Come on in.
เออ
So everything made here
Yeah.
is from Sami people,
Okay.
handcrafted from Finland and from Norway.
Okay.
So, and everything is handmade.
Yeah.
Handmade เนี่ย
We from Norway, huh?
And Finland.
You from Finland.
ฟินแลนด์
No, me? No, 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 no. I'm not a Sami.
You just work here.
Yeah.
Okay. Can you speak Sami language?
No, no, I can't. I know a couple of words. But you see the girl who came to visit you in the dress?
บ่แม่น คน นอร์ดเป็นคนหยังก็ฟินแลนด์ว่าติ
That's a Sami girl.
โอ้เขาก็มาหาเฮ็ดงาน
Anna, we call her. Oh, no, she's from Sweden. And then we have another one. She has a long dress on,
Yeah.
and she is from, that's Anna from Sweden. And then we have another Sami from here.
Yeah, okay. We just want to ask you, if reindeer can we have like and then we can sit and how to say, like a motorbike, like a
No, no.
ลากเลื่อน
just only looking
เลื่อนลากลาก
today.
No, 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 no. If you want to do the tour, you go in, you feed the reindeer, you get food and you feed them.
อือ โอ้
And then you have tea and coffee and hot chocolate.
Yeah.
อ่า
Then you have lunch.
อ๋อ
And after that, you have the Sami culture.
But yeah,
So you finish by 1:30.
yeah, yeah. E
So if you like, come on in. You can sit at the fire, have some coffee, some tea if you want to warm up first.
ถ่ายให้ หน่อยดี
เดี๋ยวเพิ่งทาย
อ้าว
<laughs> เออถึงว่าเขาว่ามีมากี่คน
ไปเอาคอฟฟี่หาที่นั่งกัน
อืม
เราจะได้
เออเราจะเอามุมนี้หรือมุมนั้นอืมอืมหนาวหนาวหนาว
อุ้ยนี่ดูสิดูสิ
เอ่อ
เอานี่นะ
ช็อกโกแลตนะ warm chocolate นะจ้ะ
เอานะ หนึ่งสองสาม
เอา
นี่นี่นี่อันหนึ่ง
เอา coffee โอกา coffee
โอ้ย dark now cannot see anything.
yeah very มืดมืดตึ๊ดตื้ออุ้ย
เอาแล้วเดี๋ยวกลิ่นเสื้อเธออะหนาวมาก
โอ้ฮาลิกีด
ตาก3 วัน3 คืนก็ไม่หมดกลิ่น
ตายเลย เสื้อฉันเหม็นแน่ๆเลยเฮ็ดจังได้บัดนี้เสื้อเหม็นควันอบ
เห็นไหมอะยูเห็นไอ้ไหมอะกล้องไอ้ไม่ได้แล้ว
มันไม่เห็นหรอกอันนี้ก็ต้มน้ำด้วยเตาเตาโบราณของเขา
I need not much coffee, just little bit. Oh,
Okay, there.
there too much coffee.
We also have
Good.
the free
Cookie.
cookie. Okay.
So one for chocolate for you.
Chocolate.
Do you have cream?
We have milk powder.
โอ้ยพี่น้องค่ะสวัสดีว่าไหนอยู่ใน
สุ่มไก่สุ่มไก่
กระโจม ในกระโจมควันไฟห้องเสืออีฉันนะ
อืม
แล้วก็หมอก
ผมเสื้อค่ะ ผมเสื้อ
ควันไฟรมเสื้อผ้า
เอามาทางนี้หน่อยค่ะ เห็นไหม
เห็นกันนะคะมืดมาก คงจะมีแต่กลิ่นควันเลยค่ะ ทั้งเสื้อทั้งหมวกนะคะ โอเค มาพวกเราก็จะมี กาแฟร้อนแล้วก็ช็อกโกแลตร้อนนะคะ เดี๋ยวจะออกมาข้างนอกนะคะเนาะ
วิ่งชนนะคะมันหิวข้าวนะคะ ดูระวังเด้อ
น้องสิเขาไปน้ำเขากรุ๊ปทัวร์เยอะแยะเลย ไม่ใช่แต่เรานะจ๊ะ มาเป็นกรุ๊ปทัวร์เป็นรถทัวร์มาเลยค่ะ
อันนี้สมัครเล่นนะคะ อันนี้ทำงานที่นี่นะสมัครเล่น
<laughs>
อย่ามาขอความช่วยเหลือนะ
เห็นฉันใส่เสื้อแบบนี้นึกว่าฉันเป็น พนักงาน
Yeah,
<laughs>
nice and warm.
อ๋อ
We are the team.
เอาเราไม่เอา
Oh my god.
ไหมอ่ะ
โอ้นี่ไงเขามีรองเท้า
เออ
โอ้เสร็จแล้วที่นั่งเลยอ่ะ
มานั่งตรงนี้
โอ้
นั่งหน้าหรือนั่งหลัง
โหตัว
Comes on the Swedish side of the border, 300 kilometers inland. We have 30 minus there now and really much snow, so it's a bit different than here by the coast. I will tell you shortly about our program today. We will start with feeding the reindeers. They want to eat, so they might, the other ones also, they know.
โอ้ย
ไหวไหมอ่ะ
เฮ้ย
ลงตรงนี้ ลงได้ไหม
ลงได้นะ
มาตอนนี้ พาไปดูกวางข้างนอกนะคะจับได้แตะต้องได้นะคะ เราจะไปให้อาหารกวาง
โอ้ยระวังลื่นนะ
เรามีเด็กเราไม่กลัว
ระวังระวัง อืม
ในบ้าน
อุ้ย
ระวังลื่นนะคะ น้ำแข็งทั้งนั้นเลย
เขามีผู้สื่อข่าวนำวิ่งหนีตี
อุ้ยอุ้ยจับได้จับได้อ่ะ
เอาทำไมไม่ใส่นั่น น่าจะจับหนูเหรอ
เออใช่
มาแล้ว เบิ่งเด็ด เรนเดียร์
ระวังพุ่งชน
คือมามัดเขามัดหยังหลายอัน
<coughs> ระวังเขาพุ่งชนนะ
เรนเดียร์ ทัวริสต์ก็มาเยอะแยะ บ่แม่นมีแต่เฮา ไป ตามไปเบิ่ง
อยู่จะเอาอันนั้นให้เปล่าล่ะ
หืม
ให้อาหารเปล่า
โอ้ ผู้คนก็มากมายนะคะ อ้าว หวาดเสียวมันว่าส้นนะ อ่ะ โอ้ย มันหิวอาหารมาเลย มา แล้วอาหารอยู่ไสเขาก็แจกคุณนะ
เขาจะเอาให้
อ๋อ คุณเขาให้อาหารกันนะ ก็เหมือนกับบ้านเฮาล่ะ โอ้ย เหม็นดากเอาดากมาไกล
อ่ะถ่ายรูปให้แน่คุณป้าคุณนั่นเนี่ยเขาตัดเขามันไปเห็นไหมเนี่ย
โอ้ยเหม็นข้าวที่
เอาเธอเอาวิดีโอ เนี่ยเขาตัดเขามันน่ะ
น่าสงสารมันนะ โอ้ยบนเขาตัดเขาหน้าออกไป
จบการถ่ายทอดสดแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราจะเอากล้องไปถ่ายรูปเอาโทรศัพท์ไปถ่ายรูปแล้วนะคะ
<laughs> โอ้ย เห็นป่ะพี่น้องเยอะแยะไปหมด เรนเดียร์เคยเห็นแต่ในรูปภาพ
อันนี้ก็ซามิค่ะ
อันนี้ตัวจริงตัวเป็นๆสดๆ เลือดตกสิบๆเลย
ซามิคนนั้นเราอยู่ไหนอ่ะไม่มาตามมา
<laughs> นี่แหละเรนเดียร์ วันนี้อากาศดี สวัสดีค่ะ ทัวร์ก็มาหลายอย่างค่ะ tourist นักท่องเที่ยว
เอากับมาถ่าเอากวางมันกับมาถ่าเอาอาหาร
เออ ไป เฮาไปเอาไหม ไปเอาหา
เดี๋ยวไป โอ้ถ้าเห็นอาหารแล้วมันสิแล่นมาใส่เลย
เออเออ
เพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่กัดมันต้องการอาหาร
เออ
วิ่งมาหาเลยนะ
เออ โอ้ยโอ้ย ตัวนี้เขา โอ้ย ตัวนี้สวยมากเลยตัวนี้ โอ้ย โอ้ย ตัวนี้เขางามไหม อู้ตัวนี้ก็เขางามเบิ้ง อู้ยใหญ่แห้ง
นี่เขาใหญ่มากเลยอ่ะ
โอ้ยสวยมากเลย เอาไว้สวยมาก สวยมาก เบิ่งเดี๋ยวฉันจะไปอยู่ทางหนามัน
ไม่มีค่ะไม่มีอาหารให้คุณค่ะ
เอาเวียนกรรม เอา อุ๊ย อย่ามาชนฉัน เอา โอ้ยอย่าฝ่า
ไม่ไหวอ่ะมันแย่งกัน
มามา
อย่าแย่งกันนะคะ อย่าแย่งกันนะคะ
<laughs>
เอามันแย่งกัน
อ่ะอ่ะ มามา อ่ะกิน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  โอ้ย เอาพี่
นายถ่ายมาพี่นาย
พี่แอน
พอแล้วเนาะ
เอาพี่แอนหันหน้ามา
พอแล้วอ่ะ มันแย่งกันอ่ะ
เอา มันบ่แย่งกันเด้อล่ะ
หมดแล้วค่ะ
โอ้ยมันมาเขาใส่ฉันไปไปพุ่นบ่ ไปไกลๆพุ่นไป ว้าย <laughs> มันเหี่ยวใส่ ถือให้แน่สิเปลี่ยนมุมใหม่ เอา
ดีจังเลย
บ่ถือก็บ่ถือโอ้ยบ่ ว่านี่ว่านี่
โอ้ยเขาหน่อยไหมป้า หาซ่อนกับอย่างนี้หนู กินซะ
อืม โอ้ย
เออแต่ว่ามันไม่กินกับพื้นอ่ะ
มันเป็นบ่กินกับพื้น
มันบ่เคยชินกับการกินอาหารกับพื้นเนาะ
อืม มันบ่ชิน โอ้ยค่อยหักค่อยหัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย หลายพอ
ป้า
โอ้ยเขาคือไงเนี่ยเอาถ่ายรูปให้สุมาลีด้วยว้ายบาดเสียวเขามัน
ไหนอีพ่ออีแม่
ไปเหอะไปเหอะ
อย่านะอย่านะอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามาหาฉันนะฉันกลัว
เสร็จละ คุณ
เดี๋ยววิดีโอให้เดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้ ภาพสวยเลยสุมาลีตอนนี้ นายไปยืนกับสุมาลี
โอ้ย โอ้ย ปวดมือว่ะโอ้ย
แล้วถ่ายหน่อย
เอาหนีแล้ว
ไม่ต้องถือถังอย่างเขาอ่ะ
ไม่ถืออะไม่อยากถือ <laughs> ไม่อยากถือ
ผิงไฟหนาว ถ้าคุณเขากันเบิ่งกวางกันเฮากัน หนาวจังเลย Tourist มากันแบบ โอ้โห หนาแน่นมาก 1,500 ต่อหัว แต่พวกเฮาบ่กินข้าวแม่นบ่
กิน
เขาลดให้เพราะว่าเรามาเอง
อ๋อ อันถ้า tourist ค่ะ มีรถไปรับนะ ต่อหัว 1,500 แต่พวกเราสามคนขับรถมาเองก็เลยได้ 1,000 บาท มีอาหารซามิด้วย เออ 1,000 โครน 1,000 โครน บ่แม่น 1,000 บาท เว้าผิด ดีเด็ด
ตัวหนึ่งเลยแหละ โอ้ ฉันรู้แล้ว จะไปนั่งตรงนั้น นอนตรงนั้นแล้วถ่ายให้หน่อยแล้วกัน ตรงเนี้ย
หนาวจังเลย นี่ ช็อกโกแลตร้อน คุกกี้
เดี๋ยวพวกซามี่สามคนก็ออกมาเต้น
<laughs> ความสวยงามอยู่รอบๆ ตัวเรา โอ้ย
ผู้ชายคนนั้นท่าทางไม่ชอบเลยตอนยื่นเสื้อให้อะ
โอ้ย รัวๆ เลย สวยมาก สวยจริงๆ อ้าว งวกมาหน่อยนึง น่าจะจับมือกันแล้วงวกแบบนี้ฮะ จับมือกันแล้วงวกแต่หน้ามาจังซี่ โอ้ย มันสวยอ่ะ วิวมันได้ มันแดง โอ้ย โอ้ย มันเลิศ มันวิวได้ เดี๋ยว เหนื่อยแล้วเราก็มาหาอะไรกิน มีร้านไทยที่นี่ด้วย เป็นคนไทย มีเมนู
อันนี้มีผัดไทย
ข้าวผัดไก่ ข้าวผัดกุ้ง ข้าวอบเป็ด สับปะรด ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด อุ้ย ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็มีไหม โอ้ย อาหาร ผัดไทยกุ้ง ผัดไทยเป็ด
เอาก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เอายำ
จะกิน
เอาหยัง
แล้วก็ข้าวเหนียว
มีข้าวกันกิน
โอเคป่ะ
เมนูเยอะแยะเลย
โอเคไหม แล้วก็มาแชร์กัน
เออ
กินด้วยกัน
เอาอะไรมั่ง เราสั่งก๋วยเตี๋ยวเป็ดสอง น้ำกินน้ำเงี้ยวหนึ่ง แล้วก็เราจะรอยำวุ้นเส้น เป็นจั่งใดรสชาติคะ รสชาติเป็นไงบ้างคะ คุณพี่แอน ยังบ่ได้ชิมอยู่ แซ่บนะ พี่นายแซ่บไหมคะ ลำแต๊แต๊กา โอ้ย จ้อยจ้อย กินก่อนเด้อพี่น้อง กินก่อน